สวัสดีครับวันนี้ ก็เจอกับผมนะครับอนุทินบอย มาสอนปั๊มของ Minecraft ครับปั๊มในเซิร์ฟออนไลน์ได้นะครับ ดูจะปั๊มยังไงแบบแบบนิดนึง ขอ ไอ พี เซิร์ฟได้นะครับ ไม่ว่ากัน เราต้องไปบ้านก่อน นี่นะครับวิธีปั๊มของไม่ต้องมีอะไรมากมายเฮีย เนี่ยนะขอแค่คนมีอันเนี้ยหกสิบสี่พอ อ่างงในปั๊มยังไง หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ เนี่ย มีบล็อกที่ต้องการปั๊มหกสิบสี่ ต้องมีหกสิบห้าอันเนี่ยอ่า นะหกสิบห้าอัน แล้วก็ต้องทำช่องว่างให้เต็มอย่างนี้ครับ เดี๋ยวช่องวางอันนี้อันหนึ่ง หยิบออกไปโยน ปุ๊บ อ่าเข้ามาแล้ว เห็นป่ะ เออรวย พอแล้วครับ ทำงี้ รวย มีแต่รวยกับรวยครับ พอคนเจอก็บอกรวย อ่าอาจจะไม่สุภาพนะ ครับ ก็ แนะนำให้ไปใช้กันนะสำหรับคนจนนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ